วัดขนาดครับ วัดขนาด อ่า วัดตามขนาดครับสิเอาแบบใด เป็นรูปเป็นร่างแบบใดผมก็บ่ฮู้คือกันล่ะครับ คอยเบิ่งตอนต่อไปครับ เบิ่งไปเรื่อยๆครับ เสริมความแข็งแรง
ตัวนี้สิว่างเหล็กครับนี่ว่างเหล็กมายันไว้เพราะว่ามันนี้มันหักนี่
อ๋อ
ช่วงนี้หักมันว่าเราต้องว่างเหล็กมาเชื่อม เสริมความแข็งแรงแป้นนี่เอาสิใส่ได้จนว่าสุดปัดเลย
อืม
ใส่จนฮอดพี่ละ
เดี๋ยวถ้าเบิ่งครับ ตอนแล้ว
เอาเบิ่งเด้อครับผม
วาดให้มันได้ครับ เอาเหล็กมาทาบ ตามความยาวตามความกว้างมัน